สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกค่ะรายการเดียวนะคะ
ครับ
ที่จะทำให้คุณนั้นได้เห็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ก่อนที่จะไปซื้อรายละเอียดอ่านในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
นะหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะ
วันนี้ก็ แปลกกันนิดหนึ่งครับ
วันนี้คุณเกรียงศักดิ์แลดูจะน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น
ไม่ใช่นะค่รับ
<laughs> ไม่ใช นะคะ ที่อยู่ข้างดิฉันค่ะคือคุณเสด็จนะคะ
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งในกองบรรณาธิการของการเลือกคัดข่าวสารแล้วก็ภาพดีๆ มาขึ้นบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์คมCHAD
ครับ
LUK ค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบกับคุณผู้ชมนะครับพร้อมกับคุณรังสีมานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาพบกับคุณเกรียงศักดิ์ด้วยสองคนคู่กันรับรองว่าบกกับบกมันแน่นอน
ก็หน้าเดิม ครับผม พรุ่งนี้พิเศษพิเศษนะครับกองบกคมCHAD
อืม
LUK มาเองสองคนเลยครับ
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงวันพรุ่งนี้ มาดูวันนี้ก่อนดีกว่านะคะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับผม ครับไปดูกันเลยครับคมCHAD LUK เช้าวันพรุ่งนี้ครับยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการเตรียมพร้อมที่จะรับพายุแกมีนะครับแกมีนะครับ
อืม ฉันไม่อยากมี
พายุแกมีวันนี้
<laughs>
คุณปลอดประสบบอกว่าคุณปลอดแนะอยู่บ้านสามวันนะครับสู้พายุ
โอ้โห
เป็นไงครับ
อยู่บ้านสามวันสู้พายุ หมายความว่าไม่ต้องออกไปไหนให้อยู่บ้าน
ตอนนี้พายุแกมีเนี่ยก็ขยับวันขึ้นมาจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าพายุจะเข้ามาประมาณวันที่ห้าถึงวันที่แปด
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพายุเนี่ยเริ่มที่จะขยับลงไปหน่อยนึงแล้ว
อื
ตอนนี้เนี่ยให้ระวังวันที่เจ็ดถึงเก้าครับคุณปลอดประสบก็เลยบอกว่าถ้าไม่จำเป็นแล้วเนี่ยวันที่เจ็ดถึงเก้าเนี่ยอย่าออกไปไหน
ม เอ๊ะแต่เขามีมาตรการในการเตรียมรับมือแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับตอนนี้มาตรการรับมือเนี่ยของกทมเองตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเตรียมพร้อมนะครับมีอยู่ วิธีการหนึ่ง
อืม
นะครับกทมบอกว่าเตรียม ถุงกระสอบทรายไว้แล้วห้าล้านใบ
ไม่ได้กลัวนะ แต่เตรียมไว้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ทราบนะครับอันนี้ห้าล้านใบอันเก่ายังเก็บไม่หมดเลยครับ
เออเตรียมไว้ก่อน ค่ะ <laughs> ก็ไปหาตามท่อระบายน้ำได้บางส่วนนะคะแต่ว่าอยู่สามวันแบบนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
เออไม่ต้องออกไปทำงานได้ใช่ไหมคะคุณเสด็จ
<laughs> เดี๋ยวผมบอกหัวหน้าคุณรังสิมาไว้ก่อนว่าวันจันทร์ อังคารอาจจะไม่มา
นี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันจะไปที่แผงหนังสือพิมพ์ค่ะคุณผู้ชม ไปซื้อหน้าหนึ่งคมชัดลึกถ่ายเอกสาร
ครับ
แล้วก็มายื่นให้บอสคะดิฉันทำตามนโยบายของคุณปลอดประสบค่ะขออยู่บ้าน
พูดเล่นดีกว่าครับวันจันทร์เดี๋ยวต้องมีภารกิจของเราอีกนะครับ
<laughs> อ๋อ
นอกจากว่าเตรียมพายุเอ้ยเตรียมถุงกระสอบทรายแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ทางในส่วนของพื้นที่ข้างๆทุ่งรังสิตเนี่ยนะฮะเรียกว่าทางรังสิตเนี่ยก็เตรียมที่จะรับน้ำไว้ตรงนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าพายุมาเนี่ยกลัวว่าน้ำจะเข้ากรุงนะครับเข้ามาในใจกลางเมืองก็เตรียมผันน้ำลงไปทางรังสิตนะครับทางนั้นนะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องน้ำยังคงเป็นประเด็นใหญ่แล้วก็ประเด็นสำคัญที่หลายคนยังคงติดตามกันนะคะ
ครับ ครับวันที่เจ็ดถึงเก้านะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้าน
<laughs> ไม่ไม่ต้องออกไปไหน เออ ให้อยู่บ้านนะคะ
นะครับ ครับนอกจากนั้นเนี่ยวันนี้มีข่าวการเมืองที่ค่อนข้างจะฮอตอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าวันนี้พูดกันเยอะเหมือนกันว่า คุณยงยุทธจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้โดนในเรื่องของอ่า
ค่ะ สนามกอล์ฟอัลไพน์
อ่าแล้วก็จะมีเรื่องของว่าจะถูกต้องไหมคุณสมบัติในการเป็นสสในการเป็นนักการเมืองตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันอาจจะขัดกับคุณสมบัติตรงนี้ได้วันนี้คุณยงยุทธประกาศลาออกจากสสแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ ลาออกแล้ว เพราะอะไรนะครับ มีประเด็นนิดนึง
อืม
นะฮะว่าถูกบีบหรือเปล่านะครับมีการบีบกันหรือเปล่าในในพรรค
ค่ะ จากใครหรือเปล่าเออ
นะครับ อ่าใช่ อย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนในเรื่องของยุบพรรคเนี่ยบ่อยมากนะครับก็มีการเกรงเกรงกันว่าเอ๊ะ จะโดนไหม
มันจะสุ่มเสี่ยงไหม
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้เราก็มาถามกันว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค แทนคุณยงยุทธนะครับมีแล้วครับมีแล้วแต่ถ้าอยากรู้
นั่นน่ะสิ มีแล้วใช่ไหมคะมีการวางตัวชัดเจนแล้ว
ถ้าอยากรู้ว่าใครพรุ่งนี้ครับอ่านในคมชัดลึกนะครับ
ไปหาซื้ออ่านได้เลยนะคะ บอกตอนนี้เดี๋ยวหมดลุ้นกันพอดี
นะครับ อ่านะครับ มีข่าวสลดอีกข่าวหนึ่งครับซึ่งไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ วันนี้ข่าวแพร่ใน โซเชียลมีเดีย
อินเทอร์เน็ตโอ้โห ส่งต่อแล้วก็แชร์ภาพกันอย่างแพร่หลายเลยค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชม
สลดคลิปว่าเน็ตนะครับสอนสามขวบพียาบ้า ในคลิปเนี่ย ภาพที่ออกมาเผยแพร่ทาง Facebook เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็มีภาพของเด็กแล้วก็มีผู้ใหญ่เป็นมือสองมือเหมือนกับว่าพยายามที่จะสอนให้เด็กเนี่ยเสพยาบ้า
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้ตำรวจไปเห็นเข้าเห็นว่างานนี้เนี่ยตำรวจเห็นเอง
อืม
นะครับตอนนี้กำลังสอบสวนกันอยู่ว่าภาพนี้มาจากไหนกันแน่ ผู้ใหญ่สองคนที่มีมือเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นมือของพ่อกับแม่หรือเปล่า
หรือว่าเป็นมือของคนอื่นหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าดูจากสภาพแวดแวดล้อมของเด็กที่นอนอยู่แล้วเนี่ยนะครับเป็นเหมือนเนอร์เซอรี่นะฮะลักษณะคล้ายๆกับสถานรับเลี้ยงเด็ก
อืม เป็นเหมือน ที่รับเลี้ยงเด็กเออแต่แม้เด็กสามขวบ
ใช่ครับ ครับตรงนี้มีความผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าถือว่าถ้าได้ตัวนะครับถ้าเจอว่าใครเป็นคนสอนเนี่ยโดนแน่ๆถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับตรงนี้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ค้ายาด้วย
เพราะว่าร่างกายของเด็กไม่ควรจะได้รับสารเสพติดแบบนั้นเข้าไป
นะครับ อ่า ข่มขู่บีบบังคับให้เด็กกระทำผิดกฎหมาย
หลายกระทงเลย
ถ้าเป็นพ่อแม่โดนอีกครับ
โอ้โห
ในเรื่องของการที่ไม่ดูแลลูกนะครับทำร้ายลูก
อืมอ่ะเดี๋ยวไปโดนคดีไหนต้องไปตามอ่านต่อในข่าวนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ครับผม นอกจากนั้นวันนี้ขออินเตอร์นิดนึงครับ เป็นข่าวดังตั้งแต่เช้านะครับถ้าใคร
ค่ะ
ติดตามข่าวทางโทรทัศน์วันนี้ก็หลายช่องอยู่นะครับที่มีการถ่ายทอดเรื่องของการโต้วาที
อืม
นะครับของ
แหมโตวาทีพูดเป็นเด็กน้อยเลยเขาดีเบตค่ะคุณเสด็จ
ประธานาธิบดี เราเป็นไทยๆนะครับตามราชบัณฑิตเดี๋ยวท่านราชบัณฑิตจะมา
อ๋อเดี๋ยวก็เทปเทปบาเลตหรอก <laughs> เดี๋ยวมาว่าเอาได้ว่าเราไม่พูดคำไทยอ่ะ
ว่าเอา นะครับ
ดีเบตนี่เห็นไหมคำนี้ดีเบต
โพลอีกต่างหากโพล
<laughs>
ซี เอ็น เอ็น ดีเบตยกแรกรอนนี่นะครับรอมนี่พลิกชนะโอบามานะครับก็เห็นว่าชนะเยอะเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะก็ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็การปราศัยในครั้งนี้เป็นเรื่องของการพูดถึงนโยบายภายในประเทศด้วย
นะครับ ครับ
เขาบอกว่าโอบามานี่อึกอักอึกอักตอบไม่ค่อยกระสมเป็นผู้นำเท่าไหร่นะ
ครับ แล้วพอแพ้โหวตคราวนี้ อ่าแพ้ดีเบตคราวนี้
อืม
ก็ต้องลองดูกันอีกว่าก็จะมีการดีเบตอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับก็ติดตามกันนะครับสำหรับการเมืองในเรียกว่าการเมืองโลก
ค่ะ แหมประเทศของเขานี่เหมือนเป็นผู้นำเลยนะพอมีการขยับเคลื่อนไหวทีนะคะในประเทศเราเองก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ
นะครับ ใช่แล้ว ครับ ครับ ผมมีให้อีกข่าวหนึ่งต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับเป็นเรื่องของพระจำได้ไหมครับพระครู
อื
ที่ไปซาวน่าไปทำห้องซาวน่าเอง
ม ทำเอง
แล้วก็มรณภาพในนั้นนะครับวันนี้ก็มีการ
ค่ะ
เรียกว่า พิสูจน์ศพชันสูตรศพ
ค่ะ
นะครับดูว่า ทราบมาว่าพระครูเนี่ยเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเดิมนะครับแล้วก็มี
อืม
ทาง ผู้รู้ต่างๆก็มาให้ความรู้ว่าจริงๆแล้วในการซาวน่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรจะเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
เอออย่าอยู่นานจนเกินไป
นะครับหรือว่า เพราะว่าพอเสร็จแล้วก็ให้ออกไปพักสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาใหม่
กลับเข้ามาใหม่อืม
แต่คราวนี้เนี่ยเห็นว่าพระครูเนี่ยอยู่ถึงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับในห้องซาวน่ามีอะไรบ้างครับก็ต้องมีเตาไฟ
ค่ะ อ๋อ
นะพอมีเตาไฟก็มีการเผาไหม้ก็ออกซิเจนก็ขาดขาดออกซิเจน
เหลือน้อยลงมีแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กรณีเช่นนี้คล้ายๆกับที่นักท่องเที่ยวเวลาขึ้นไปเที่ยวบนดอย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
คุณเสด็จแล้วเขาก็มักจะอากาศมันหนาวไงเอาเตาผิงเข้ามาในเต็นท์ปรากฏว่าเสียชีวิตด้วยคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ เคยเป็นข่าว ใช่ครับเคยเป็นข่าวอย่างนี้มาแล้วใช่ครับ
อืม
ตรงนี้เคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งก็เลยคล้ายกัน
อ่ะต้องไปติดตามนะ
นะครับ
เพราะว่าซาวน่านี่ถือว่าเป็นเรื่องคู่กันเลยนะ
ก็ขอเตือนเอาไว้นะครับเพราะว่าใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วอย่าไปทำนะครับแบบนี้
เวลาเข้าเต็นท์อย่าเอาเข้ามาไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ ครับ นอกจากข่าวหน้าหนึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยครับผมฝ่ายข่าวหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องของคุณหมอสุพัฒน์
อ๋อ
เราไม่ได้ทิ้ง
วันนี้ไม่มีอยู่บนหน้าหนึ่งแต่ยังคงตามต่อใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่หน้าหนึ่งแต่ก็ยังคงอยู่ในหน้าสามของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ มีประเด็นอยู่มีเพื่อนบ้าน
อืม
ของคุณหมอสุพัฒน์
ไอ้เพื่อนบ้านปกติไม่ค่อยพูดอะไรนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแต่กระแสข่าวออกมาว่าเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนดีนะครับเป็น
ค่ะ
คนที่แบบเอ่ออบอ้อมอารีนะครับไม่ได้ดุอะไรอย่างที่เป็นเคยเป็นข่าว
อืม
วันนี้เพื่อนบ้านออกมาแล้วครับ
ค่ะ
ออกมายืนยันนะฮะว่าคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยไม่เคยมีปัญหานะครับกับเพื่อนบ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาจจะอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นในส่วนของคดีนะครับว่า
อืม
มีเพื่อนบ้านออกมาแล้วออกมาพูดแย้งไปอีกทางหนึ่งแล้วเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีใครออกมา
ว่าคุณหมอนี่ไม่ได้ดูโหดร้ายนะ
ใช่ครับ
อืม
พอมีออกมาอย่างนี้ขณะเดียวกันวันนี้มีการเปลี่ยนตัว
อ้าว
ชุดสอบสวนหัวหน้าชุดสอบสวน
ผู้ดูแลคดีนี้
เดิมเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เปลี่ยนทำไมอะคะ
นะครับ เปลี่ยนเป็นรอง
เอ
ไม่บอกดีกว่า
ออยากรู้นะคะคุณผู้ชมหน้าสามค่ะถึงแม้ว่าจะไม่เจอบนหน้าหนึ่งแต่เปิดหาอ่านรายละเอียดเหล่านี้ได้นะคะ
ครับ พรุ่งนี้หน้าสาม ครับ
แหมน่าสนใจจริงๆนะคะวันนี้ข่าวที่นำมาเล่าแต่ละอย่างเนี่ยต้องหาอ่านตามต่ออย่างแน่นอนค่ะและไม่ใช่เพียงแค่เพียงแค่หน้าหนึ่งเท่านั้นที่แซ่บเวอร์เพราะว่าวันนี้
ครับ
section บันเทิง
ครับ
แซ่บไม่แพ้กันจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมเลยค่ะ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
อ้าว มาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกาลเกตอัศวเสนานะคะ มาพบกับ section บันเทิง KOM CHAD LUK ฉบับวันศุกร์ที่ ห้า ตุลาคม มาดูกันดีกว่าว่า ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงของเรานั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวฮอตสุดฮิตล่าสุดนะคะ กับนักแสดงสาวธัญญาธัญเลศนะคะ กับบทบาทล่าสุดที่เธอรับบทเป็นเมียหลวงในละครแรงเงานะคะ ซึ่งตอนนี้เพิ่งออกอากาศเพียงไม่กี่ตอนก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก หลายคนมองว่าบทบาท ชีวิตจริงของเธอกับบทบาทในเรื่องนั้นมันใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน จนเอาไปแซวและตั้งฉายาให้เธอว่าเป็นไอดอลเมียหลวงเลยทีเดียวนะคะ สามีของเธอเป๊กสัญชัยนะคะ ได้โพสต์รูปคู่กับน้องเรยา ลูกสาวของเธอนั่นเอง พร้อมกับบรรยายใต้ภาพว่า เอาอย่างไง ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ติดตามได้ในหนังสือพิมพ์ฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อกันที่นะคะข่าวของ อาโบชยาดาค่ะ ที่หลังจากออกมาเปิดใจแล้วกับหนังสือพิมพ์ KOM CHAD LUK นะคะ ว่าเธอได้เลิกรากับอดีตแฟนคนล่าสุดนั่นก็คือหนุ่มเพชรกาลุนพลนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดเธอก็ได้ออกออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่า สาเหตุที่ต้องเลิกรานั้นเป็นเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีการแบบว่า หนุ่มเพชรไม่ได้ไม่ถูกกับน้องอาชิแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งก็เป็นการจบลงด้วยการพูดคุยกันได้ด้วยดีค่ะ อ่าแล้วก็ข่าวของริต้าสิริต้าเจนเซ่นนะคะนางเอกสาวของวิกสามพระรามสี่นั่นเองนะคะ เธอก็มีข่าวว่าอ่าพลาดท่าตก มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ เธอตกบันได ซึ่งเธอก็ ออกมาชี้แจงเปิดเผยถึงอุบัติเหตุในครั้งนี้ว่า เธอถือว่ามันเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ใกล้วันเกิดของเธอแล้วนั่นเอง มาต่อกันที่สกู๊ปบันเทิงนะคะ ที่เรียกได้ว่า เป็นเรื่องฮอตที่ไม่แพ้กับข่าวเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นค่ะ กับลูกหลานของคนในวงการบันเทิงบ้างเรานะคะ อย่างเช่น น้อง น้องเพลงนะคะ ลูกของแม่อ้อยกาญจนานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้ก็กำลังมีละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยทางช่องเจ็ดค่ะ แล้วก็มีลูกหลานของคนดังในวงการบันเทิงบันเทิงของบ้านเราอีกหลายคนนะคะ ที่กำลังจ่อคิวจะเข้าวงการ ส่วนจะเป็นใครนั้นติดตามได้ใน section บันเทิงฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณกาลเกตครับสำหรับบันเทิงวันนี้
ค่ะ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยนะครับ
อืม ก็พ่อแม่สวยหล่อลูกก็เกิดมาหน้าตาดี
สวยหล่อ ครับ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ คุณเสด็จดิฉันเคยมีโอกาสได้ดูภาพของครอบครัว
ครับ
ของดาราประเทศประเทศหนึ่ง
ครับ อืม
พ่อสวยแม่หล่อมาก ลูกออกมาหน้าไม่เหมือนใครสักคน
ก็ลูกออกมาจำหน้าพ่อไม่ได้ก็ออกมาแบบนั้นแหละครับ
<laughs> อาจจะเป็นเรื่องของศัลยกรรมกันมากไปสักหน่อยนะคะ
ครับผม